โอเคค่ะ เดี๋ยวรอบนี้น้ำจะมาสอนวิธีตีบอส Murong นะคะ หรือว่าบอสระเบิด มาเริ่มกันเลย ก็คือหลักๆบอสตัวเนี้ยค่ะ เราจะต้องเอาระเบิดวางให้ห่างกัน ความหมายก็คือเราห้ามให้ระเบิดมันเรืองแสง แล้วก็เราจะต้องเอาระเบิดออกห่างจากตัวบอส เพื่อที่เราจะได้ไม่โดน damage ของระเบิดเวลาบอสตี อ่ะ แล้วทีนี้มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบบอสเสกนกลงมา มันจะอยู่ที่พื้นเลยอะค่ะ นกจะอยู่ที่พื้น เราก็ต้องไปเอาระเบิดออกมาจากในวงที่นกมันอยู่ แล้วระหว่างเนี้ย DPS จะไปตีหรือไม่ตีนกก็ได้ เพราะว่า damage มันก็ไม่เยอะแล้ว ถ้าเราเอา damage ออกมา ถ้าสมมุติว่า DPS กำลังติดพันอยู่กับการตีบอส อ่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีช่วงที่แบบนกบินอยู่ข้างบน แล้วมันจะยิงไฟลงมาเป็นเส้นตรงอะค่ะ ช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีคนไปเอาระเบิดไปวางไว้ได้ ก็จะดีค่ะ เพราะถือว่าเป็นการเคลียร์ระเบิด เราไม่ต้องรีบเอาระเบิดไปวางตอนที่นกกำลังจะลง skill ก็ได้ค่ะ แต่เราเอาไปวางหลังจากที่นกลง skill ได้ ก็คือพื้นมันจะเป็นพื้นไฟ อย่างเช่นในคลิปนี้น้ำก็ไปวางไว้ตอนที่แบบพื้นมันเป็นพื้นไฟแล้วอ่ะแล้วเนี้ยเราก็ช่วยเคลียร์ไปได้แล้วลูกหนึ่ง แล้วก็จะมีช่วงที่แบบมันจะมีวงสีเหลืองอะค่ะ ขึ้นบนตัว ถ้าเราว่างอะเราก็วิ่งเอาไปตรงระเบิดก็ได้ค่ะ มันถือว่าเป็นการเคลียร์ระเบิดอีกอย่างหนึ่งอ่ะอ๋อแล้วก็จะมีไอ้นี่ มีตอนที่เหมือนเป็นคลื่นนะคะเป็นคลื่นมา อันเนี้ยเราไม่ต้องวางระเบิดเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง เราแค่วางระเบิดแยกออกห่างจากกัน ไม่ให้มันเรืองแสงเหมือนกับปกติเลยค่ะ แค่นั้นเลย แล้วพอตอนเราที่มันระเบิดบูมอ่ะคนที่เล่น healer อะค่ะ จะต้องวาง heal เพราะไม่งั้นน่ะเลือดมันจะลดหมด รอบนี้ที่น้ำตีบอสน่ะบอสมันจบเร็ว เพราะมันจริงๆแล้วมันควรจะมีอีก phase หนึ่งก็คือเป็น phase damage check ของ tank กับบอส ช่วงเนี้ยคนที่เล่น healer ค่ะ ต้องคอย heal tank ไว้ไม่ให้แทงเลือดหมด หลักๆก็น่าจะมีอยู่เท่านี้ค่ะ